สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารสองเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ โดยเรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องจากทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางที่ได้มีการแจ้งว่าในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะมีการโอนเงินคืนเข้าให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนแล้วมีเงินคงค้างอยู่ในบัตรใบเก่านะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เราใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าหรือว่าโครงการเดิมนั้นทางภาครัฐก็มีการโอนเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาเงินต่างๆเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองวงเงินวงเงินแรกจะเป็นวงเงินสำหรับที่เราจะไปรูดซื้อสินค้าและวงที่สองเป็นเงินสดที่เราสามารถกดออกมาใช้ได้แล้วก็สามารถสะสมได้บางคนไม่รู้ตัวนะคะว่ามีเงินที่โอนเข้ามาให้หรือบางคนอาจจะเคยกดออกไปแล้วแต่เนื่องจากกดออกไปได้ไม่หมดเพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะเหมือนใช้ เอ ที เอ็ม ที่จะต้องเป็นหลักร้อยเท่านั้นถึงจะสามารถถอนเงินได้ก็เลยทำให้มีบางคนเนี่ยมีวงเงินคงค้างอยู่ตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันเลยนะคะ แล้วทางกระทรวงการคลังเขาก็เลยมีการโอนเงินตรงนี้เนี่ยเข้าให้กับผู้ที่มีเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคม แต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะที่โอนเงินไม่สำเร็จก็เลยจะโอนเข้าให้อีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายก็คือในวันนี้จะมีทั้งหมด สองแสน คนที่จะได้รับเงินตรงนี้นะคะก็คือถ้าหากว่าเราได้ดำเนินการเปิดบัญชีแล้วผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักไว้ เงินก็จะโอนเข้าให้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่รู้ว่าเรามีวงเงินคงค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ได้ดำเนินการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักแล้วก็ให้ลองไปกดเงินสดดูได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีเงินค้างอยู่แล้วก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเงินก็จะโอนเข้าให้ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าหากว่าในรอบนี้ยังโอนไม่สำเร็จอีกนะคะ เงินทั้งหมดจะถูกส่งคืนเข้าให้กับทางกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเสียสิทธิ์พลาดการรับเงินไปอย่างน่าเสียดายนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอลที่หลายๆคนก็สอบถามเข้ามา เนื่องจากว่าเงินดิจิตอลเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขว่าต้องใช้ในพื้นที่ที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่ แต่ทีนี้หลายๆคนทำงานไกลบ้าน บางคนออกไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้กลับมาบ้านจะใช้ยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาแจ้งเตือนโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะว่า ตามที่รัฐบาลได้กำหนดไทม์ไลน์การดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยจะเริ่มลงทะเบียนทั้งร้านค้าแล้วก็พี่น้องประชาชนภายในไตรมาสที่สาม ซึ่งก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาหรือว่ากันยายนนี้นะคะ และก็จะมีการโอนเงินเข้าวอลเล็ตให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อใช้จ่ายในไตรมาสที่สี่ ก็คือช่วงสิ้นปีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ไกลบ้านแล้วต้องการที่จะใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการย้ายที่อยู่ในทะเบียนบ้านสามารถดำเนินการได้ในช่วงนี้จนถึงก่อนวันที่จะถึงวันลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนั่นเอง เพราะถ้าหากว่ามีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วจะไม่สามารถย้ายได้อีกนั่นเองนะคะ ซึ่งการย้ายทะเบียนบ้านเขาก็ขีดเส้นวันที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนั่นเอง หมายความว่าตอนนี้จนถึงวันที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนถ้าหากใครที่ต้องการย้ายทะเบียนบ้านนะคะ อย่างเช่นเราทำงานอยู่ภูเก็ต แต่ทะเบียนบ้านเราอยู่ขอนแก่น เราอยากจะย้ายก็รีบดำเนินการซะตั้งแต่วันนี้เลย เพราะถ้าหากเขาเปิดให้ลงทะเบียนปุ๊บ อันนี้ไม่มีสิทธิ์ย้ายและ ถ้าเราอยากจะใช้เงินดิจิตอลเราจะต้องกลับไปใช้ที่บ้านเราก็คือที่ขอนแก่นนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับการยืนยันตัวตนประชาชนที่มีสิทธิ์ก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมยืนยันตัวตน ซึ่งจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ทั้งในเรื่องของรายได้ บัญชีเงินฝาก อายุ แล้วก็เมื่อตรวจสอบเสร็จก็จะมีข้อความให้กดยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะมีอยู่สองกลุ่มนะคะ นั่นก็คือกลุ่มแรก ประชาชนที่เคยยืนยันตัวตนผ่านโครงการรัฐในหลายๆโครงการตรงนี้ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่แล้ว เพราะว่าถือว่าขึ้นทะเบียนอยู่ในระบบ แต่ก็จะต้องมีการยืนยันการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ แล้วก็รอยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนกลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐมาก่อนเลย ตรงนี้ต้องทำกระบวนการยืนยันตัวตนตั้งแต่ต้น แล้วก็ยืนยันการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านคน ก็คือถ้าหากว่าใครที่อายุเกิน สิบหก ปี ณ เดือนที่มีการลงทะเบียนอันนี้เข้าร่วมได้แน่นอนนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีเมื่อปี สองห้าหกหก รวมถึงมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินทุกสถาบันนะคะ รวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าหากว่าใครที่รู้ตัวว่าเราทำงานไกลบ้านแล้วก็อยากจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอล คือการเข้าร่วมอาจจะเข้าได้แหละ แต่ว่า ไม่สามารถกลับมาใช้เงินที่บ้านเกิดของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้รีบดำเนินการย้ายสิทธิ์ย้ายทะเบียนบ้านให้เรียบร้อยนะคะใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านที่อำเภอ หรือว่าสำนักงานเขตสามารถทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านด้วยตัวเองได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็คือผ่านแอปไทยดีนั่นเอง ซึ่งวิธีการย้ายทะเบียนบ้านก็ง่ายๆ ดาวน์โหลดแอปไทยดีมานะคะ เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนยืนยันตัวตนสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกเลือกการแจ้งย้ายที่อยู่ แล้วก็ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของบ้านที่เราจะย้ายเข้าเมื่อระบุเรียบร้อยนะคะ ให้ส่งข้อความให้เจ้าของบ้านทำการยืนยันตัวตน แล้วก็ให้ความยินยอมด้วยนะคะ เมื่อเจ้าของบ้านยินยอมคำขอก็จะถูกส่งไปยังนายทะเบียนของอำเภอหรือว่าเขตที่เราแจ้งย้าย นายทะเบียนก็จะดำเนินการอนุมัติ แล้วก็แจ้งผลทาง เอส เอ็ม เอส ให้ทั้งผู้แจ้งย้ายแล้วก็เจ้าบ้านนั่นเองค่ะ ตอนนี้ใครรู้ตัวก็ให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อรอรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ สำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ